วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดอุดรธานี นายพานิช แจ้งจิต อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในการประชุมเจ้าหน้าที่ระดับผู้บริหารและคณะทำงานศูนย์ปฏิบัติการด้านแรงงานสัมพันธ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยมีคณะทำงานของศูนย์แรงงานสัมพันธ์ในระดับจังหวัดเข้าร่วมประชุมครบทั้ง ยี่สิบ จังหวัด ทั้งนี้เพื่อทำการปรึกษาหารือปัญหาด้านการสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานทั่วไปในเขตรับผิดชอบของศูนย์แรงงานสัมพันธ์ที่มีอยู่ทุกภาค และสรุปส่งให้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อที่จะได้หาทางปฏิบัติและแก้ไขปัญหาต่างๆให้ถูกวิธี และมีประสิทธิภาพที่สุด นายพานิช แจ้งจิต อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเปิดเผยว่า
ในเรื่องของแรงงานเด็กในส่วนใหญ่นะครับผมคิดว่าในขณะนี้เป็นเรื่องเอ่อเป็นเรื่องจำเป็นและก็เป็นเรื่องที่เราโดนกล่าวหาอยู่ในขณะนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน สหรัฐอเมริกานะครับเขาได้กล่าวหาว่าเราใช้แรงงานเด็กแรงงานบังคับอะไรต่างๆพวกนี้อยู่ซึ่งในส่วนตรงนี้โดยข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย จากที่ไปตรวจ ตรวจแรงงานแล้วเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยเจออะไรต่างๆเท่าไหร่หรอกครับในช่วงนี้แต่ปรากฏว่า เราไปดูเคสบางเคสเป็นเรื่องของวัฒนธรรมว่าเวลาเราไป ทำงานเนี่ยคนไทยมักจะไปทั้งครอบครัวอย่างเช่นตัดอ้อยนะก็ไปทั้งครอบครัวแล้วก็ไปด้วยบางทีเด็กมันก็ไปเดินเล่นอยู่แถวนั้นนะมีการถ่ายรูปมันก็โดนกล่าวหาว่าเป็นการใช้แรงงานเด็กอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับแม้กระทั่งก่อกุ้งแรงงานต่างด้าวเนี่ยเขาก็มีครอบครัวมีเด็กอะไรต่างๆอยู่ด้วยเขาก็ไปก็นั่งใกล้ๆอย่างเงี้ยก็โดนถ่ายรูปไปมันก็โดนเหมือนกับเราใช้แรงงานเด็กแต่ในในข้อเท็จจริงแล้วในเรื่องของการใช้แรงงานเด็กในขณะนี้ จะว่าไม่มีไม่ก็ก็ไม่ใช่แต่ว่าจะมีมากก็ไม่ใช่ฉะนั้นในขณะนี้เรากำลังวางแผนอยู่ว่า เราจัดคณะทำงานในในแต่ละ sector ที่เราโดนกล่าวหานะครับในเรื่องของอ้อยในเรื่องของ สิ่งทอในเรื่องของปลาในเรื่องของกุ้งและในเรื่องของสื่อลามกเรากำลังวางแผนในการที่จัดคณะทำงานเป็นราย sector เพื่อที่จะลงไปแล้วก็จัดทำแผนขึ้นมาแล้วลงลงไปสู่การปฏิบัติเพื่อเพื่อแก้ไขพวกนี้แล้วก็นำไปสู่การที่เราจะ นำเสนอเพื่อถอดสินค้าที่เขากล่าวหาเราตรงนี้ในประมาณสักปลายปีห้าเจ็ดเนี่ยเรา ในขณะนี้เราทำงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเนี่ยเราทำงานร่วมกับกระทรวงต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์และก็ กระทรวงพัฒนาสังคมรวมไปถึง หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องตรงนี้มาเพื่อต้องการที่จะมาแก้ปัญหาตรงนี้ร่วมกันทั้งประเทศรวมถึงภาคเอกชนด้วยที่เขาเป็นนักธุรกิจต่างๆตรงนี้รวมถึงภาคประชาชนนะครับซึ่งเรากำลังสามประสานตรงนี้ก็กำลังแก้ปัญหาเรื่องนี้ค่อนข้างอย่างเข้มข้นซึ่งคิดว่าในโอกาสต่อไปเนี่ยเราน่าจะโดนหลุดจากบัญชีรายชื่อพวกนี้ออกไป